มาแล้วครับขบวน 417 กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านไผ่ 19:22 นาทีนะครับ ไม่ใช่ช้า 57 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ช้าอยู่ 60 นาทีแล้วครับ เพราะว่าถ้าตามเวลานี่จะ 6:22 นะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 22 นะครับ ก็ 60 นาทีพอดีเลยนะครับ ช้าวันนี้ อ้าว รถจอดยังไม่ทันถึงผู้โดยสารเลยครับ จอดอยู่นู้น <laughs> รถ เลยต้องเร่งเครื่องออกมาอีกนะครับ ดูแล้ววันนี้นี่ไม่รู้จะถึงอุดรกี่ทุ่มนะครับวันนี้ <laughs> นั่นฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านไผ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนเร่งไม่ออกนะน่าจะเขาเรียกอะไรนะฮะเบรกติดแหละครับ <laughs>
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 417 ต้นทางจากสถานี นครราชสีมา ปลายทางสถานี อุดรธานี ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
รถไม่ขยับเลยนะครับ พอขอรอก็พยายามเร่งเครื่องนะครับ แต่รถก็ไม่ขยับเลยนะครับ เบรกน่าจะมีปัญหานะครับไม่มานะครับรถไม่ขยื่นเลยนะครับรถ ผู้โดยสารก็งงเลยครับ <laughs> ไม่ขยื่นเลยนะครับรถ ตอนนี้ รถไม่เยื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอปาไป 4 นาทีเลยนะครับ 4 นาที 37 วินาทีเลยครับ <laughs> รถยังจอดอยู่ตรงนั้นครับ อ๋อมาแล้วครับ <laughs> โอ้โห กว่าจะออกตัวแค่นี้นะครับมาถึงผู้โดยสารนี่ ไหลมาแล้วครับ นี่แหละครับคงทำที่ว่าสาเหตุทำให้ช้านะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านไผ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 417 ต้นทางจากสถานีนครราชสีมา ปลายทางสถานี อุดรธานี ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
รถยิ่งเบรกติดอยู่นี่ <laughs> ผู้โดยสารก็ขึ้นไม่ทันเลย <laughs> กว่าจะออกจากบ้านไผ่ไปได้ประมาณ 7 นาทีนะครับ 7 นาทีครึ่ง <laughs>